พานั่งรถ ออกไปเยี่ยมบ้านเด็กนะคะวันนี้ ตามมาตามมาค่ะ ตามกันมานะคะ เดี๋ยวนะ เสียบไม้ไม่ถูกข้างเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษ เออเราทำไมเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ จะพาออกไปเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนอีกแล้วค่ะก่อนก่อนจะปิดก่อนจะปิดสงกรานต์จริงๆนะคะแต่จริงๆโรงเรียนปิดเทอมแล้ว แต่ก็ วันนี้จะพาออกไปไม่ทราบว่าได้ยินเสียงไหมคะ แจ้งได้นะคะ ขยับขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้ นี่ ตรงนี้เลย นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะพาออกไปเยี่ยมบ้าน สุดหล่อพอแค่นี้ได้ยินเสียงแม่ผอไหม คุณนิตยาค่ะยินดีต้อนรับค่ะคุณนิตยาสวัสดีค่ะผอสวัสดีค่ะพาออกบ้านนอกวันนี้นะคะพาออกบ้านนอก ตอนนี้ ยังเอ่อยังเป็นถนนสี่เลนอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในสักเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูถนนสี่เลนในภาคอีสานนะคะ นี่ค่ะ คุณแชมแชมคุณ คุณชุมพลใช่ไหมคะ คุณนิตยาค่ะเนี่ยค่ะ โอ้ ทำไมวลีเด็ดจังเลย วลีเด็ดนะคะคนที่เข้ามาดูเมื่อสักครู่ เจ้าทำให้อ้ายมีวาเลนไทน์ซูมือตัวถ้าว่าภาษาบ้านเฮานะเจ้าทำให้อ้ายมีวาเลนไทน์ซูมือโอ้ย ค่ะค่ะน่ารักจังเลย
เยี่ยม เยี่ยมยาก
นะคะ เนี่ยไปถนนสี่เลนแล้วก็มาเจอแม่ผอหน่อยนะคะโอ้วันนี้นี่ เออผ่านเรือนจำเรือนจำมีรถมาจอดเต็มไปหมดเลยค่ะหมายความว่า เอ่อวันนี้เขาให้เยี่ยมญาติก่อนที่จะปิดยาวสงกรานต์นะคะ คุณวสันตลาค่ะโอ้ยน่ารักจังเลยเมื่อเมื่อคืนนี้ยังบ่นน้อยใจอยู่ว่าคุณวสันตลาไม่เข้าในรายการเอ่อไลฟ์ไลฟ์สดของแม่ผอนานเลยทีเดียวนะคะ โอ้ได้ยินนะคะสวัสดีค่ะได้ยินค่ะบุญรักษาค่ะสาธุค่ะคุณจินดานะคะตาอัครมหาเดโชชาญณตพานหิน แม่ผอโกรธแล้วนะคะแม่ไม่เข้ามาในไลฟ์สดแม่ผอประมาณสักสามเดือนแล้ว เห็นไหมคะมาดามเบส ยินดีค่ะรัติการนะคะ คุณรัติการมาดามเบสสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเนี่ยเนี่ยวันนี้พาไปเที่ยวบ้านนอกค่ะพาไปเที่ยวบ้านนอกสักหน่อยอันนี้อันนี้จะเห็นถนนสี่เลนนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนี่คือถนนสี่เลนนะคะดึ๊บดึ๊บดึ๊บอ๋อนี่เห็นไหมคะถนนสี่เลน เนี่ย เอ่อนี่ค่ะถนนสี่เลนอย่างดีเลยนะคะ ที่ ที่นี่ยังเป็นถนนสี่เลนอยู่ยังไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะสักหน่อยนี้ก็จะพาบุกเข้าไปลึกๆเลยทีเดียววันนี้ ข่าว เอ่อต้องบอกว่าข่าวข่าวหนึ่งเรื่อง คุณทิติการนะคะ สวัสดีค่ะแม่ผอสวัสดีกับคุณพันจันทร์พิษโลก นะคะมาดามเบส ค่ะ คุณวัชรพงศ์คุณสวัย เอ่อน่าจะเป็นตัวของกัมพูชานะคะ คุณสวัยวงศ์สง่าสวัสดีครับสวัสดีครับ เค แอล โอ เอ็น คงเหรอคะ คงคงเหรอคะ ก็ก็จะประมาณนี้ขอโทษนะคะถ้าอ่านไม่ออก อัครชัย เอกชัยนะคะเนี่ยขนาดใส่แว่นตานะคะวันนี้ใส่แว่นตา อัครมหาเดโชชาญณตพานหินตา โอ้นะ บอกว่าไม่ได้เข้ามาไลฟ์สดแม่แต่ติดตามผลงานผ่านจอแม่ทุกวันครับ ปากหวานคุณทศชนค่ะคุณทัศชนค่ะ โอ้ทัศรอหันก็เท่ไปอีกแบบนะคะชื่อเดี๋ยว คุณแชมเปี้ยนเหรอคะ วิทยาลัยแม่ผอน่าเรียนมากครับขอบคุณครับ น้อยสุรสิงห์ วิกตอรี่อ๋อคุณวิกตอรี่เอาเอาเอาวิกตอรี่แชมเปี้ยนวิกตอรี่นะคะน้อยนิกรตัวจากกัมพูชาสาธุมาเนี่ย เวลาคนกัมพูชาเข้ามาเนี่ยเขาจะติดสาธุมาด้วยทุกครั้งเลยหมายความว่าสวัสดีใช่ไหมคะปัดทูป คุณกฤษดาเดินทางปลอดภัยครับสจ ตัส นะคะแล้วก็คนกัมพูชาให้หัวใจดวงโตเลยอุไลอุไลนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็ เอ่อ เนี่ยค่ะ ออกพื้นที่ค่ะเยี่ยมลูกๆใช่ค่ะมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คุณพันจันทร์เห็นไปหยอดน้ำกรดแล้วทีนี้เขา น่าจะพอดีกับกะลาเอ่อยางพารานะมันกระเด็นใส่แก้ม บารานะคะ คุณทัศชนคุณทัศชนเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ คุณมาลัยนะคะคุณคุณกิติมานี่คือแม่พิมพ์ของแท้ค่ะออกไปค่ะก่อนที่จะหยุดยาวออกไปวันนี้ก็ยังเกรงใจกลัวว่าเขาจะเอ่อ เล่นสงกรานต์ไทยแล้วค่ะ คุณอุไรนะคะคุณพันจันรักษาคุณสุขภาพเยอะๆครับขอบคุณครับ อะไรนะคะ โทนี่ the teacher in intelligent and caring โอ้ นะคะ แม็กเบลเดินทางปลอดภัยค่ะแม่ผอค่ะแผ่นดินอำแดงต้าแม่ทานข้าวหรือยังเมื่อเช้าเนี่ยคร่าเนื้อหมู แล้วก็มะนาวสดๆต้าอร่อยอร่อยแม่จะเป็นคนทานข้าวเช้าแต่ไม่ทานข้าวเย็นนะคะ โอ้ยินดีต้อนรับนะคะ มาเที่ยวจังหวัดแม่ผอยินดีต้อนรับนะคะ คุณแม่วิไลจังโกดค่ะ นะคะ โอ้กำลังจะไปทางเส้นทางเล็กๆและทีนี้จะไปเส้นทางเล็กๆและพิมพ์ พิมพ์พวี นะคะสวัสดีค่ะคุณแม่เจมี่คุณสมบูรณ์สวัสดีแม่ผอจาก เอฟ ซี กรุงเทพครับจะพาไปดูบ้านนอกอาเจ๊อาเจ๊ขาวันนี้จะพาไปดูบ้านนอกเข้ามาบ้านนอกแล้วนะคะเข้ามาบ้านนอกแล้วอ่าลดลงมาต่ำสักหน่อยมันติดหลังคานะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ โอ้จะไปไปเยี่ยมเด็กค่ะ จะไปเยี่ยมเด็กนักเรียนค่ะ ออกเยี่ยมบ้านค่ะวันนี้ห้าจุดเลยทีเดียวนะคะไกลกันมากไกลกันมากถ้าวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปน่าจะถึงสองร้อยกิโลค่ะวันนี้ วิกวิกตอรี่อยากให้แม่ผอมาเป็นอาจารย์ที่เทคนิคลพบุรีมากเลยครับ อ๋อ แล้วเอ่อวิกตอรี่แชมเปี้ยนวิกตอรี่อย่าลืมเอาไม้เอาหนังสติ๊กไปยิงไปยิงลิงให้แม่ด้วยนะ ลิซ่าชูเรคุณเรสวัสดีครับคุณแม่จากนครนายกครับร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะวันนี้ท่าทางจะร้อน นะคะ บุญยนุชโอ้โห ที่จริงเนี่ยบุญเขาไม่เขียนเขาเขียนเป็นปุญเนี่ยมันเท่ขนุน ดีเลย เอ่อแจกตัง นำนะคุณครูขนุนบอกว่าดีเลยออกไปเยี่ยมบ้านแจกตังอยู่แล้วเขาเรียกว่ามอบทุนการศึกษา ตีพี่ขนุนสักหน่อยดีไหมการมายมในมือสั่นเลยเนี่ยไม่ไม่ได้แจกตังลูกมอบทุนการศึกษาวันนี้ห้าจุด นะคะ คุณกิติมา คุณวิสมัยค่ะสวัสดีแม่ผอ.คนสวยใจดีค่ะค่ะค่ะพาไปเที่ยวบ้านนอกด้วยกันนะคะ เอ่อพอถึงแล้วก็จะไม่ไม่ไม่ถ่ายสดให้ดูนะคะว่าต้องขออนุญาตเขาก่อนอุ้ยคุณพัชรินสวัสดีคุณแม่ผอ เอฟ ซี สวีเดนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ครูใส่ใจเด็กจริงๆว่างั้นขอบคุณมากๆค่ะคุณโทนี่นะคะ ใส่ใจค่ะ ชายใหญ่นครโคราชอาเจ๊ก โอ้ที่นี่แดดแรงค่ะอาเจ๊กคะอีสานแดดแรงมากเลยทีเดียวค่ะนะคะ เอ่อแดดแรงค่ะอาเจ๊กวันนี้แดดแรงนะคะ ตอนนี้ ก็ ขับ ครูครูแหบค่ะวันนี้มากับครูแหบ เอ่อเรนครนายกร้อนครับร้อนแต่เช้าเลยนะคะตอนนี้เก้านาฬิกาสามสิบหกนาที คุณอนุสิทธิ์เป็น เอฟ ซี คุณแม่ผอ.ครับโอ้ยชื่นใจจังเลยค่ะชื่นใจจังเลยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฟังอาจารย์พูดชอบความใจดีมากค่ะคุณเปรมจิตจุลพันธ์นะคะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้พี่ขนุนบอกว่า <coughs> ไปเยี่ยมเด็กนักเรียนเนี่ย รู้จัก มอบทุนการศึกษาหน่อย <laughs> โดนดุแต่เช้านะคะนี่แม่ผอโดนดุแต่เช้าเลย <laughs> วันนี้วันนี้ไปกับท่านผู้อำนวยการสุพัฒนาสุวรรณโคตรด้วยนั่งยิ้มอยู่ด้านหน้านะสุพัฒน์สุดาพัฒน์ค่ะ เอาวันนี้ไม่ได้เอาตัวที่เขี่ยมาใช้มือนะคะ คุณปุญญนุช ยกนิ้วให้แม่ผอเลยค่ะ เนี่ยค่ะอีกไปอีกสักหน่อยก็จะถึงค่ะออกมาบ้านนอกมากๆเลย ตอนนี้นะคะเอามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจะเยอะหน่อยตามชนบทนะคะยกนิ้วให้แม่ผอเลยค่ะดูแลลูกๆดีมากค่ะค่ะใช่ค่ะ คุณศิลป์นะคะ เอ่อบอกพี่ขนุนด้วยว่ามีท่านดรใจดีผู้ใหญ่ใจดีมอบทุนการศึกษาผ่านแม่ผอด้วยวันนี้ห้าทุนเลยพี่ขนุนเจ๋งไหมเจ๋งไหมไม่ต้องบอกว่าแจกตังค์อ่ะเขาเรียกมอบทุนการศึกษานะคะคนไหนที่ เอ่อเดือดร้อนแม่ผอเขาไปให้กำลังใจ ชุดาพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ผอคนสวยสวัสดีค่ะคุณวิชิตสุดยอดมาก ฉะเชิงเทราค่ะแม่ครูชอบแม่มากโอ้ยฉะเชิงเทราเป็นครูใหม่ๆเนี่ยนะคะเป็นครูภาษาไทยต้องสอนเด็กให้ออกเสียงได้ว่าฉะเชิงเทราเสาชิงช้าขนาดแม่ผอเองพูดเร็วๆก็ยังไม่ได้นะคะ นะคะสวัสดีครับคุณแม่ติดตามคุณแม่อยู่ นะครับอ๋อจับดีๆจับดีๆ เออ ขาน้อยจับดีๆจับให้แม่ดีๆโอ้นี่เห็นไหมเห็นไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากสปปลาวนะคะ เอ่อทิมมะ กอมเหรอคะ ทิมทิมมะกอม เอาอ่านอ่านเอ่อทิมทิมมาก่อนเมื่อคืนนี้ยังบอกตัวเองอยู่เลยว่าอ่านภาษาสปปลาวออก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ทำไมมันลดโยกขับดีๆหน่อยครูแหบ แม่ผออ่านไม่ออกเลยสวัสดีคุณแม่ผอครับสวัสดีค่ะ นะคะพาออกไปบ้านนอกจะพาไปดูเด็กนะคะเอ่อจากบ้านแม่ผอมาถึงบ้านเด็กนี่ประมาณสามสิบห้ากิโล นะคะไปกลับเจ็ดสิบ เนี่ยจุดแรกจุดแรกค่ะจะพามาจะพามาเอ่อพี่ขนุนบอกว่ามาให้ตังค์ด้วยไม่ใช่มามอบทุนการศึกษาถึงจะไม่มากแต่ก็ว่าช่วยเหลือกันอย่างน้อย ถ้าเขาไม่เคว้งคว้างไม่วังเวงเพราะว่าเขามีคนดูแลสวยจังเลยค่ะคุณแม่อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะขอบคุณที่สุดเลยค่ะ น่ารักจังเลยใครชมว่าสวยนี่พูดเล่นพูดจริงก็เชื่อนะคะแต่อย่างอื่นนี่ต้องคิดก่อนคุณสุสุรัตน์ค่ะสรุตค่ะ ดูอ่านภาษาอังกฤษกับหลังสวัสดีครับคุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคนวันนี้ต้องดูแลสุขภาพนะคะ heat stroke เอ่อ เมื่อเช้านี้อ่านข่าว เอ่อภรรยาของฝรั่งท่านหนึ่งที่ ไปออกกำลังกายประมาณสองชั่วโมงออกมาแล้วก็นอนเปิดแอร์เย็นๆตอนเช้า เอ่ออาเจียนอย่างแรงเลยนะคะแล้วก็หน้ามืดไปปรากฏว่าเป็น heat stroke แต่ว่าบังเอิญว่าเขามีตังค์ <laughs> ต้องบอกเขามีตังค์แล้วก็ถึงโรงพยาบาลเร็วเขาก็เลยรอดสวัสดีค่ะอุดรก็แดดแรงมากๆค่ะนะคะคุณประภาพร เหมือนกันเลยบ้านแม่ผอแดดแรงมากๆเลย วันนี้มีน้ำคนละขวด เห็นไหมคะ เตรียมไว้แล้วต้องจิบนะคะห้ามอึ ตุ๋มตุ๋มเหรอคะหรือทุมทุมตุ้มตุ้มเหรอคะ สุดยอดครูมากรักและนับถือใจครูมากนะคะนี่นี่นี่จะให้ดูตรงนี้นี่ เอ่อนะคะครูแหบจะไปเร็วอุ๊บเห็นไหมคะถนนเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนลงมาให้ดูโอ้ยไกลขนาดนี้เลยเนี่ยค่ะ มานานแล้วนะคะกว่าจะเอ่อประกอบกล้องกว่าจะทำอะไรได้เออทำเองคนเดียวอะค่ะ ก็เลยช้าหน่อยที่จริงออกมาจากบ้านนานแล้วครึ่งชั่วโมงผ่านไปถึงประกอบกล้องได้เห็นไหมคะสองข้างทาง ก็สองข้างทางยังไม่มีบ้านคนยังไม่เจอบ้านเด็กง่ายๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ยมีคนบอกรักแต่เช้าถือว่าโชคดีวันนี้แม่ผอจะโชคดีทั้งวันนะคะสับสนอยู่ใน เอ่ออยู่ ในดงสนธยาโอ้ยไม่สับสนนะคะลูก รักแม่ผอนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ผอค่ะโอ้ยถือว่าโชคดีแต่เช้าค่ะ คุณธัญเทพค่ะคุณเปรมจิตรักคุณแม่อยากโอ้มีคนบอกรักอีกแล้วอยากให้ลูกสาวไปเรียนด้วยละค่ะมีผอใจดีขนาดนี้ เอ่อ เรียนใกล้บ้านนะคะต้องเรียนใกล้บ้านค่ะแล้วก็ให้เข้ามาเป็นเพื่อนกับแม่ผอค่ะเขาจะได้ซึมซับในสิ่งที่วัยรุ่นเป็นและครูเป็นนะคะและเขาจะมีกำลังใจในการเรียนและในการดำเนินชีวิตต่อไป คุณชุดาพัฒน์ชอบชอบคุณแม่ผอมากๆเลยค่ะ คุณสรุตอยากได้รับพลังบวกจากคุณแม่ค่ะวันนี้คุณสรุตคุณสรุตจะต้องโชคดีทั้งวันนะคะ สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วสากลและโลกและทุกศาสดาและทุกศาสนา จะเพิ่มพลังบวกให้กับคุณสรุตคุณสรุตจะต้องพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามค่ะ คุณวิชิตบอก เอฟ ซี แม่ผอนะคะ คุณแม่น่ารักมากค่ะจิตใจดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะอาเจ๊กบอกฉะเชิงเทราครับแม่ตุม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 ใช่ไหมคะพิมพ์รักอาเจ๊ก คุณพิสมัยสวัสดีค่ะ คุณพิสมัยนะคะจะไปไหนคะจะไปบ้านเด็กค่ะนะคะ เออ คุณอนุสิทธิ์คุณแม่ผอเป็นแบบอย่างของเรือจ้างที่แท้จริง นี่เห็นไหม พามาบ้าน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 นอกแล้วก็อยู่ในรถจับที่ดีจับได้ดีอย่าโยกลูก เออ แฟนคลับแม่ผอจากชลบุรีรายงานตัวครับนับหนึ่งแก้วยินดีนะคะ คุณวรวัฒน์ค่ะคุณปราณีค่ะ ในโรงเรียนคือโครงนาย เอ่ออาเจ๊ค่ะ คุณวรวัฒน์ค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะเช่นเดียวกันค่ะก็ตอนนี้ เอ่อถึงบ้านเด็กนักเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูนี่ นี่นะคะบ้านเด็กนะคะนี่เห็นไหมคะ มีต้นมะม่วงด้วยแล้วเราจะยุติ เอ่อเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาชมรายการนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะนี่ในบ้านเด็กแล้วนะคะ แม่ผอจะลงไปแล้ว จะลงไป